สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงคลิปวิดีโอยาวค่ะทุกคนชวนเพื่อนๆทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ เมนูนี้เป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มเลยค่ะ เป็นเนื้อสันคอหมูนะคะนำไปอบในหม้ออบลมร้อนเนาะหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองนะคะ เตรียมหมักหมูค่ะ ก่อนหมักก็คือล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ซอสน้ำมันหอยน้ำตาลแม่ก้อยจะหมักประมาณนี้เนาะเพราะว่าเผื่อน้องจูเนียร์เขากินด้วยนะคะ ทุกคนนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้เวลานะคะอยู่ที่ 20 นาทีเนาะความร้อนก็ประมาณ 180 นะคะ ก็จะได้เนื้อหมูช่ำๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรามาเตรียมหั่นใส่จานกันนะคะ วันนี้ก็คือกินคู่กับผักสลัดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วเนาะแต่แจ่ววันนี้จะเป็นแจ่วมะขามเปียกนะคะ แบบออกเปรี้ยวออกหวานอร่อยลงตัวนั่นเองนะคะ วันนี้แม่ก้อยลงคลิปยาวนะคะ ก็เลยแบบไม่ร่นความเร็ววิดีโอเนาะก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ขอลงแบบเป็นคลิปยาวเวลาถ่ายคลิปทีนึงค่ะทุกคน ก็สามารถมาทำเป็นคลิปวิดีโอยาวได้1คลิปนะคะแล้วก็จะเป็นคลิปสั้นแยกๆกันไปตามที่เราอยากลงนั่นเองนะคะ วันนี้พอลงเสร็จช่วงนี้จะเคลียร์คลิปนะคะ ลงเสร็จทุกแพลตฟอร์มนะคะ ก็พยายามลบทิ้ง แต่ว่าเวลาไปลงแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยแม่ก้อยก็จะสลับคลิปวิดีโอนะคะ ทุกคนไม่ให้มันเหมือนกับตัวเฟซแบบ 100% นั่นเองนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะเราก็เตรียมตักเสิร์ฟนะคะ ส่วนน้ำจิ้มของเรานะคะ ก็จะเป็นแจ่วมะขามนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นเมนูอร่อยอีกแล้วเนาะเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มนะคะสำหรับเมนูนี้นะพริกผงชูรสนะคะ มีน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียก มีข้าวคั่ว มีน้ำปลา มีน้ำเปล่าเนาะเราก็ปรุงประมาณนี้นะคะ ก็ชิมรสดูตามรสที่เราชอบนะคะ ออกเผ็ดออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ออกหวานออกเค็มนะคะ ทุกคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ผักสลัดเนี่ยทานคู่กับหมูย่างหรือเนื้อย่างนี่คือเข้ากันสุดๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเวลาที่แม่ก้อยทำคลิปเกี่ยวกับเมนูปิ้งย่างนะคะ หรือว่าเป็นเนื้อสันคอหมู หรือว่าจะเป็นเนื้อแบบ ที่เอาไปกิวในกระทะ หรือว่านำไปดาดในกระทะนะคะ ที่จริงอ่ะแม่ก้อยทำคลิปพวกนั้นนะลงบ่อยแล้วก็กินบ่อยนะคะ มีช่วงหนึ่งอะเนาะช่วงก่อนปีใหม่นะคะ กินเยอะมากแล้วพอดีแฟนนะเขาเป็นไขมันนะคะ แล้วก็กินเยอะนะคะ จนแบบหลังปีใหม่นี่หมอแบบตรวจเลือดนะคะ คือไขมันขึ้น หลังจากนั้นแม่ก้อยก็ไม่ค่อยทำนะคะ เดือนหนึ่งหรือว่า3อาทิตย์4อาทิตย์เนี่ยจะทำสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนน่ะเขาจะกินอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ 1-2 ครั้งได้เลยเนาะนี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเตรียมตักเสิร์ฟนะคะ เมนูนี้คืออร่อยมากๆเนาะเป็นเมนูที่แม่ก้อยอยากกินนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ